สวัสดีครับ พอดีมี เพื่อนๆนะครับ ถามเข้ามาใน เพจแล้วก็ใน YouTube นะครับว่าทำยังไง ให้วัว เป็นสัดนะครับ อันนี้ผมจะ ขอเล่าจากประสบการณ์นะครับ ผมเป็นเลี้ยงวัวไร่ทุ่งใช่ไหมครับ ขอเริ่มจากวัวสาวก่อน วัวสาวแล้วนะครับ โดยปกติมันจะเป็นสัดประมาณปีครึ่ง หรือว่าจะอาจจะเร็วกว่านั้นก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนนะครับ หรือว่าช้ากว่านั้น แต่ว่า สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับ ก็คือว่าให้วัวสาวนะครับ ทำน้ำหนักตัวเองให้ได้ ให้ถึงจำนวนที่ เขาแบบเป็นมาตรฐานของเขาครับ สมมติเหมือนวัวกำแพงแสนนี่ผมเลี้ยงก็จะประมาณ300 350 โล มันก็จะเริ่มเป็นสัด แต่ถ้าเกิดน้ำหนักถึงช่วงนั้นแล้ว ยังไม่เป็นสัด ก็อาจจะต้องใช้วิตามินช่วย พวก ADE E ซีลีเนียม คาโตซานอะไรพวกนี้ครับ แต่ผมจะไม่ได้ใช้ฮอร์โมน ไปเร่งเขานะครับ ไม่ได้ใช้ฮอร์โมนอะไรไป อะไรกับเขากับวัวสาวนะ เกลือแร่ก้อนก็มีให้เลียไม่ขาดนะครับ แล้วก็อาหารก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ เขาควรได้รับอาหารพลังงานวิตามิน ที่ครบถ้วนนะครับ ก็จะทำให้ช่วยวัวกับสัตว์ให้วัวสาวเป็นสัดได้นะครับ วัวสาวไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ <coughs> ทีนี้ที่มีปัญหามากก็คือว่า บางคนบอกว่าวัวนาง วัวที่แบบคลอดแล้วทำยังไงให้กลับสัดนะครับ วัวของผมนะครับ หลังจากคลอดปุ๊บ ผมก็จะฉีดพวกเพนไดอะไรเงี้ยไปใช่ไหมครับ วิตามินอะไรให้เข้าไปบ้าง หลังจากนั้นสักเดือน ผมก็จะเริ่มทำ พยาธิเม็ดเลือดนะครับ พอทำพยาธิเม็ดเลือดอะไรเสร็จปุ๊บผมก็จะ ช่วงนั้นผมจะให้เขากินอาหารเต็มที่เพราะว่า แม่วัวต้องทำน้ำนมนะครับแม่วัวทำน้ำนมผมก็จะให้เขากินอาหารเต็มที่แล้วก็ คอยดูว่าเขาผอมไปไหมผอมไปก็ฉีดวิตามินไปให้เขา ก็อย่างที่กล่าวมาครับว่ามีอะไรบ้างก็ คาโตซานอีซีเนียม ไบโอคาทาลินผมก็ฉีดไปเรื่อยครับเพราะว่า ย้ายเขากลับสัดใช่ไหมครับ ก็ ที่ผม เคย เจอมาคือเมื่อก่อนผมไม่ได้ฉีดวิตามินบำรุงอะไร แล้วก็ให้กินอาหารไม่เพียงพอก็ หลังจากคลอดประมาณ 4-5 เดือนก็มีบางตัว 7-8 เดือนไม่กลับสัดนะครับ แต่หลังจากนั้นผมก็ช่วงปีแรกๆที่ผมเลี้ยงแต่ช่วงปีหลังๆผมเปลี่ยนใหม่ ผมให้เขากินอาหารเต็มที่ แล้วก็ฉีดวิตามินบำรุงเต็มที่ก็ บางตัวก็กลับสัดตั้งแต่ลูกอายุได้2 เดือนนะครับ บางตัวกลับสัดเร็วกว่านั้นแต่ว่าผมยังไม่ผสมผมจะผสมหลังจาก คลอดลูกได้ 60 วันไปแล้วนะครับ ก็คือให้มดลูกก็เข้าอู่ก่อน หลังจากนั้นก็ถึงจะผสมนะครับ ก็เอามาบอกเพื่อนๆนะครับไว้เป็นแนวทางก็คือ มันไม่มีอะไรมากครับ ให้เขากินเต็มที่ แล้วก็ฉีดวิตามินบำรุงนะครับ แต่ว่า สำคัญก็คือเราต้องให้อาหารเขาสม่ำเสมอตั้งแต่ ท้อง ไปจนก่อนคลอด หลังคลอด ก็คือเขาต้องได้กินอาหารสม่ำเสมอไปตั้งแต่แรกนะครับ ไม่ใช่แบบ คือ คลอดเสร็จปุ๊บอัดอาหารทีเดียวอย่างเงี้ยครับเขาก็เอาไปใช้ไม่ทันเขาก็ขี้ออกหมดนะครับ มันต้องมีอาหารแล้วก็ไขมันแล้วก็อะไรต่างๆ สะสมไว้ในตัวเขา ไว้ตั้งแต่ เนิ่นๆนะครับ ตั้งแต่เขาเริ่มท้อง จนเขาคลอดนะครับเขาจะดึงวิตามินอะไรพวกนี้ไขมันอะไรพวกนี้ที่สะสมเอาไปทำน้ำนมไปใช้ซ่อมแซมร่างกายเขาได้นะครับ เนี่ยครับฝาก เตือนหรือว่าฝาก เป็นแนวทางเพื่อนๆนะครับว่า อาหารการกินนะครับ แล้วก็วิตามินนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ บางทีมันเหมือนเส้นผมบังภูเขานะครับ ที่ทำให้วัวมันไม่กลับสัดนะครับ ก็ ของผมก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ ถ้าบางทีเพื่อนๆมาถามเรื่องฮอร์โมนผมไม่ค่อยได้ใช้ฮอร์โมนนะครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้ฮอร์โมนเท่าไหร่เพราะว่า มันก็กลับสัดได้ปกตินะครับ ไม่เคยมีปัญหา ก็เลยไม่ได้ใช้ฮอร์โมนอะไรนะครับ ตอนนี้วัวผมก็ ท้องหมดทุกตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ ท้องหมดทุกตัวแล้วก็รอคลอด สิ้นปีนี้กับปีหน้านะครับ มีบางตัวที่ว่า ยังไม่เป็นสัดนะครับ ก็คือตัวนี้ เพราะว่าเป็นวัวสาวนะครับเพิ่งได้เกือบ300ครับ กับตัวนู้น อันนั้นก็ไม่กี่เดือนครับ 7-8 เดือน ครับ ก็ ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ